รัฐที่ทำงานไม่เป็น แต่เชี่ยวชาญการแสดงความช่วยเหลือ รัฐไม่ล้มเหลวเพราะขาดทรัพยากร แต่ล้มเหลวเพราะขาดความสามารถ และล้มเหลวเพราะขาดเจตจำนงจริง ในเชิงมนุษยวิทยา นี่คือพฤติกรรมของรัฐแบบพิธีกรรม คือรัฐที่แสดงบทบาทมากกว่าทำหน้าที่ รัฐมาแจกของ เพราะเป็นพิธีกรรมการช่วยเหลือที่สร้างภาพจำว่า รัฐอยู่ใกล้ประชาชน แต่ไม่ทำงานเชิงระบบ เช่น ข้อมูลกลาง ระบบนำทางผู้ประสบภัย ศูนย์ประสานงาน ระบบอพยพ การเตือนภัยที่ใช้งานได้จริง นี่คือรัฐที่เก่งทำให้เห็น แต่ไม่เก่งทำให้เกิด ทำไม ปภ. ถึงล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า 1. อำนาจเยอะแต่บทบาทจริงเล็ก ปภ. มีอำนาจตามกฎหมายเยอะมาก แต่ถูกราชการชั้นบนบีบ และระบบการเมืองแทรกตลอด จึงทำงานเชิงป้องกันไม่ได้ กลับต้องกลายเป็นหน่วยแจกของ ถ่ายรูป รายงานความเสียหาย ปภ. คือกระทรวงสาธารณสุขของภัยพิบัติ ลดทอนอำนาจเหลือเป็นแค่อาสาสมัครแจกถุงยังชีพของรัฐบาล งบภัยพิบัติ คืองบที่เบิกง่ายที่สุด และตรวจสอบยากที่สุด จึงกลายเป็นงบที่ข้าราชการบางกลุ่มและนักการเมืองบางกลุ่มเกาะกิน การแก้ระบบให้ดีจึงขัดผลประโยชน์ของปรสิต ยิ่งระบบพังมากเท่าไหร่ งบยิ่งไหลมากเท่านั้น จึงไม่แปลกที่ไม่มีใครอยากปฏิรูปงานป้องกัน